titan Camera นะครับทุกคนเปลี่ยนอาวุธมาด้วยมือขวา มีคนมาช่วย ข้ามศพข้าไปก่อนมาทุกคน เฮ้ย หรือว่าจะเป็นเคาน์เตอร์ไททันตัวใหญ่เกิน แล้วเหมือนเอเลี่ยนเลย Hi สวัสดีทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง chincplay วันนี้ก็อยู่กันกับ Skibidi Toilet Multiverse อี พี ที่ ยี่สิบเก้า part ที่ หนึ่ง ของคุณ dom studio หลังจากที่ลงกันมาแบบรวดเร็วเลยนะครับคุณดอม
Wow.
ก็ อี พี นี้ไม่รู้ว่าจะมีฉากเด็ดๆ ฉากไหนบ้างนะครับ เพราะว่า อี พี ที่แล้วมีการทิ้งให้เราเห็นว่าเอ่อจะมี titan clockman โผล่มา ไม่รู้ว่าจะมา อี พี นี้ไหมนะครับ ก็มาติดตามรับชมกัน ส่วนใครที่ยังไม่ได้กดติดตามให้กันนะครับฝากกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ให้กันหน่อยนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วย เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปให้ผมด้วยนะครับ แล้วก็ถ้าพร้อมกันแล้วไปรับชมกันเลย มาครับทุกคน เปิดมามีโดรนของเหล่าพันธมิตรหรือเปล่า ของคาเมล่านะครับ แก๊งคาเมล่า แล้วก็มีเดินตรวจตราอยู่ส่วน skibidi หันมาเป็นเสียงเหมือนแบบ jump scare ทุกคน อุ้ยปืนสีฟ้านะครับ ปืนเป็นลำแสงสีฟ้ารอบนี้ แล้วก็ยิงระเบิดปั๊บระเบิดสะพานร่วงไปหมดเลย ใช่ไหมโอเค มีโดรนบินนะครับ อันนี้ใครอ่ะ มีแม่เหล็ก อุ้ยด็อกเตอร์ มาในร่างยักษ์เลยทุกคน ร่างหุ่นยนต์นะฮะอันเนี้ย แล้วไอ้ อี พี ที่แล้วที่ไปแอบดู titan clockman อ่ะ คือมาอยู่ตรงนี้ได้ไงเนี่ย อุ้ย โดนใครยิงเข้าไป ขุนมันอ่ะ แล้วโดนออกไปครับ มองที่กล้องแทน เป็น พี โอ วี ของตัวอะไรเอ่ย ตอนนี้ โดนเหรอ อ๋อ titan Camera นะครับทุกคนเปลี่ยนอาวุธมาด้วย มือขวาปั๊บ เป็นอะไรเอ่ย gravity เหรอ แรงโน้มถ่วงเหรอ ทุกคน เหมือนจะใช่ เป็นไง หลบหนึ่งที ไอ้กัน กันหนึ่งที ดูดหินเข้ามา ปาไปตุ้ม พัง เป็นไงล่ะ เป็นไงล่ะ นี่ด็อกเตอร์เจอตบซ้าย ตบขวาไปหนึ่งที มีเลเซอร์ อุ้ย อุ้ย มันดูดอาวุธ แม่เหล็ก เพราะมันรู้ว่า clockman จะมาแล้วทุกคน ชัวร์ก่อนหน้านี้มัน มันแบบว่าเอาออกไปแล้วนี่ ไอ้แม่เหล็กเนี่ย มันรู้ว่าแบบว่า titan clockman อุ้ย มีคนมาช่วย ข้ามศพข้าไปก่อนมาทุกคน titan ทีวีบอกว่าข้ามศพข้าไปก่อน เอาว่าจะมาฆ่าแบบ titan Camera ก็ข้ามศพพี่ไปอะน้อง
You're starting to get better, old man.
บอกแค่เนี้ย เฮ้ย อัลฟามาว่ะ อะไรอะ ยังไงด็อกเตอร์บ่นเลยครับหยุดหุบปาก
You've become pretty bold, haven't you?
เงียบๆไว้ กล้าดียังไงฮะ
That drill Titan is hopeless.
ไททันสว่าน สิ้นหวัง แล้วว่ะทุกคน
As long as he keeps holding back, he's of no
อุ้ยบอกว่าไททันสว่านไม่มี ประโยชน์ อย่างนั้นหรอ
Well, I guess it's better than having him against us.
เอ็งหลอกใช้มันต้องเยอะแยะมาแล้ว
Besides, I don't need him anyway.
ไม่ไม่ต้องการเขาแล้วก็ปล่อยเขาดิปล่อยไท
Took me long enough to find my master's favorite toy.
ทันสว่านดิ ดิวแมนน่ะ
Behold,
เนี่ยไอ้ลูกแก้วเนี่ย
the Counter Titan.
เนี่ยไอ้ไอ้อุปกรณ์เนี้ยทุกคน อุปกรณ์เนี้ย เปิดวาร์ปมิติได้เนี่ยมาละ เฮ้ยหรือว่าจะเป็นเคาน์เตอร์ไททัน ใช่ป่ะเคาน์เตอร์ไททันป่ะ หูตัวยังใหญ่ ตัวใหญ่เกิน แล้วเหมือนเอเลี่ยนเลย ไม่ได้มาจากโลกนี้แน่เลยทุกคน อุ้ย โดนยิงพังไปเลยนะครับ ใครอุ้ยด็อกเตอร์ยิงเหรอ อ้าว เจอัลฟาโดนทรยศ ง งงง
The hell you think you're doing?
ทำบ้าอะไรอยู่อะ ฮะ ด็อกเตอร์ใส่หัวนะครับแล้วก็วาร์ปหนีไปอ้าวเอาแล้วมีเรื่องแล้วมีเรื่องแล้วทุกคนทรยศกันแล้ว
We were planning to eliminate all the species anyway.
ยังไง ก็ตาม มันวางแผนที่จะทำลายล้างโลกนี้อยู่แล้วนะฮะ โอเคแล้วก็จบ เรามาวิเคราะห์กันหน่อยดีกว่านะครับว่าเหตุการณ์ใน อี พี นี้มีอะไรที่น่าสนใจกันบ้างเหตุการณ์แรกก็คงหนีไม่พ้นการปรากฏตัวของ titan cameraman ที่ได้รับอัปเกรดแขนขวามาซึ่งเป็นแขนแรงโน้มถ่วงนะครับแล้วก็มีความสามารถในการดึง ดึงอุปกรณ์ต่างๆหรือว่าดึงหินดึงอะไรมาโจมตีศัตรูได้แต่เหมือนอัปเกรดมาแค่นี้ยังไม่พอสู้กับด็อกเตอร์ skibidi ในร่างหุ่นยนต์ยักษ์นะฮะเพราะสุดท้ายแล้วก็เหมือนว่า titan cameraman ก็เสียเปรียบอยู่ดีเพราะเจ้าด็อกเตอร์มันมีแม่เหล็กไงล่ะทุกคนที่มันสามารถดูดอาวุธของ titan cameraman ไปแล้วก็เหวี่ยงกลับมาได้สุดท้ายแค่เหวี่ยงไปไม่พอ titan cameraman ที่หลบพ้นแล้วก็โดนดึงกลับมาเกือบโดนตัวแต่ก็ยังดีที่มี titan tvman มาช่วยไว้พร้อมกับพูดว่าข้ามศพข้าไปก่อนและก็ไม่รู้จริงๆว่าถ้าเกิด titan cameraman ร่วมมือกับ titan tvman จะสามารถสู้กับด็อกเตอร์ skibidi ได้ไหมเพราะว่าในระหว่างนั้นเจ๊มันม่วงหรือว่าเจ๊อัลฟาของเราได้วาร์ปมาและพูดกับด็อกเตอร์ว่าคุณแก่แล้วด้วยด็อกเตอร์ก็โวยวายใส่ใหญ่เลยนะฮะแต่สุดท้ายเจ้าอัลฟาก็ยกมือขึ้นแล้วก็บอกว่าเดี๋ยวนี้กล้าดียังไงมาเถียงอะไรประมาณนั้นนะฮะแล้วก็ยังพูดต่อประมาณว่า titan drill man ไม่มีประโยชน์แล้วเออถ้าไม่มีประโยชน์จริงๆทำไมไม่ปล่อยเขาไปล่ะใช่ไหมให้กลับมารวมกับฝั่งพันธมิตรสิแล้วมาดูกันว่ามีประโยชน์หรือไม่มีประโยชน์กันแน่และเจ๊อัลฟาแกก็พูดถึงของเล่นชิ้นใหม่ของเจ้านายเขา ซึ่งก็ไม่ใช่อะไรที่ไหนนั่นก็คือเคาน์เตอร์ไททันที่ลาร์ค cameraman ใน อี พี พิเศษได้พูดขึ้นมาว่าไม่สามารถสู้ได้เลยนะเหล่า titan ของเราเลยต้องปลุก titan clockman มาสู้ด้วยการสละชีพของ Chief clockman เลยด้วยซ้ำซึ่งพอปรากฏตัวออกมาก็น่ากลัวอย่างที่พูดจริงๆนะตัวมันใหญ่มากแล้วมันเหมือนเอเลี่ยนแล้วก็มีพลังอะไรไม่รู้เต็มเลยเป็นสีม่วงๆเออเรายังไม่รู้ความสามารถของมันนะครับแต่สุดท้ายแล้วด็อกเตอร์ skibidi ตัดสินใจโจมตีใส่อาวุธของอัลฟานะซึ่งเป็นอาวุธสำคัญนะครับแล้วก็ลาร์ค cameraman พยายามที่จะทำลายอาวุธนี้มาหลายรอบแต่ก็ไม่สำเร็จซึ่งในที่สุดด็อกเตอร์ก็ทำให้แทนนะฮะอันนี้เป็นอะไรที่ประหลาดใจมากเหมือนเขาจะไม่พอใจกันหรือเปล่าด็อกเตอร์เหมือนกับเอ่อเปลี่ยนไปอยู่อีกข้างนึงหรอหรือว่าจะมีแผนการเป็นของตัวเองแล้วซึ่งเจ๊แกก็โมโหมากนะแล้วก็เป็นการยืนยันว่าด็อกเตอร์ skibidi ได้แตกหักกับเจอัลฟาแล้วเป็นที่แน่นอนแล้วก็เรายังได้รู้อีกว่าจริงๆแล้วแผนการของเจ๊แกคือทำลายเผ่าพันธุ์ทั้งหมดที่อยู่บนโลกนี้ทั้งฝั่งพันธมิตรและฝั่ง skibidi นั่นเองก็หมายความว่ามีโอกาสเหมือนกันที่ฝั่งพันธมิตรจะร่วมมือกับฝั่ง skibidi เพื่อจัดการโค่นล้มเจ๊มันม่วงและก็หัวหน้าของแกก็เป็นได้และที่อยากรู้ที่สุดนั่นก็คือความสามารถของเคาน์เตอร์ไททันของเจ๊แกที่คุยนักคุยหนาว่าเก่งอยากจะรู้จริงๆนะครับว่าถ้าเจอกับ titan clockman ที่ได้อัปเกรดมาใหม่จะเป็นยังไงน่าจะสนุกเนาะเพื่อนๆก็จบไปแล้วนะครับสำหรับ Skibidi Toilet Multiverse อี พี ที่ ยี่สิบเก้า part ที่ หนึ่ง ของคุณ dom studio เพื่อนๆคิดว่ายังไงกันบ้างครับเจอัลฟาแกโดนเอ่อด็อกเตอร์ skibidi หักหลังไปนะครับด้วยการยิงไอ้ลูกบาศก์ที่มันเป็นอาวุธลับเลยนะลาร์ด clockman เคยพูดไว้ว่าไอ้อาวุธเนี้ยทำให้แบบเราแพ้นะครับทำให้ฝั่ง clockman แพ้นะฮะไม่รู้ว่าเมื่อทำลายแล้วมันจะดีขึ้นไหมนะครับส่วนเจ๊แกก็เรียกเคาน์เตอร์ไททันมาเลยเออไม่รู้ว่าเก่งแค่ไหนด้วยต้องรอติดตามชม อี พี ถัดไปนะครับยังไงก็คอมเมนต์บอกกันได้ว่าคิดเห็นยังไงนะฮะแล้วก็ใครยังไม่กดติดตามกด Subscribe ก็ฝากกด Subscribe กดไลค์กดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปถัดไปให้กันด้วยนะครับแล้วคลิปนี้ chincplay ขอตัวลาไปก่อนไปก่อนละบ๊ายบาย